ผลกระทบของ จิตวิญญาณที่ไม่สามารถปรับตัว เข้าสู่มิติที่ห้า เพื่อนๆที่รักผลลัพธ์ของจิตวิญญาณที่ไม่สามารถยกระดับจิตสำนึกสู่มิติที่ห้า เมื่อโลกเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่ห้า ห้า ดี จิตวิญญาณที่ยังไม่สามารถปรับจิตสำนึกให้สอดคล้องกับพลังงานใหม่นี้ จะเผชิญกับผลกระทบที่แตกต่างกันไป ในระดับกายภาพและจิตวิญญาณ ในด้านกายภาพจะเกิดแรงต้านจากพลังงานสูงขึ้น เมื่อโลกเข้าสู่ความถี่สูงขึ้น ผู้ที่ยังคงอยู่ในความถี่ของ สาม ดี จะรู้สึกถึงแรงกดดันทางพลังงาน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาทางร่างกาย เช่นอ่อนเพลียวิงเวียนปวดหัว หรือเกิดอาการเจ็บป่วย ที่ไม่สามารถรักษาได้ โดยวิธีปกติสาเหตุมาจากพลังงานเก่าที่มีพื้นฐานจากความกลัว อัตตา และความยึดติด จะถูกทำให้ไม่เสถียร ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกว่าชีวิตยุ่งเหยิง หรือประสบกับวิกฤตการณ์ทางอารมณ์และจิตใจ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ จะเกิดการแยกขั้วมากขึ้น polarization สังคมจะเริ่มแยกขั้วทางพลังงานอย่างชัดเจนขึ้นระหว่างผู้ที่ตื่นรู้ และผู้ที่ยังคงติดอยู่ในโครงสร้างเดิมของ สาม ดี รวมถึงระบบเก่า ที่สร้างขึ้นบนความกลัวและการควบคุมจะเริ่มล่มสลาย และผู้ที่ยังคงพึ่งพาระบบเหล่านี้ จะเผชิญกับความไม่มั่นคง และความวุ่นวายทำให้ถูกดึงดูดไปสู่สภาพแวดล้อมที่สอดคล้องกับพลังงานของตน เพื่อนๆที่รักจิตวิญญาณที่ยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับพลังงานของโลกใหม่อาจพบว่าตัวเองต้องอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานความกลัวและความขัดแย้ง ในบางกรณีอาจมีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา และพลังงานของโลกการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก หรือการเพิ่มขึ้นของความถี่ชูมัน ซึ่งส่งผลต่อระบบประสาทของมนุษย์ ที่ทำให้เกิดการแยกกลุ่มประชากรไปยังพื้นที่ที่เหมาะสมกับระดับจิตสำนึกของตนเอง ในด้านจิตวิญญาณจะถูกกักอยู่ในมิติที่ต่ำกว่าผู้ที่ยังติดอยู่ในรูปแบบของ สาม ดี และไม่สามารถพัฒนาได้ อาจพบว่าตัวเองติดอยู่ในมิติที่ สาม หรือ สี่ ต่อไป และจะไม่ได้รับโอกาสให้ไปสู่มิติที่ ห้า พร้อมกับโลกที่วิวัฒน์ขึ้นและจิตวิญญาณ ของพวกเขาอาจต้องเวียนว่ายตายเกิดในสภาพแวดล้อมของ สาม ดี หรือ สี่ ดี ต่อไป เพื่อเรียนรู้บทเรียนที่ยังไม่สมบูรณ์ตามโซลแพลนที่วางไว้ เพื่อนๆที่รักในจักรวาลยังมีดาวเคราะห์มากมายที่ยังอยู่ในมิติที่ สาม และ สี่ ผู้ที่ไม่สามารถก้าวไปสู่ ห้า ดี ได้ จะถูกส่งไปเกิดใหม่ในระบบดาวอื่นที่สอดคล้องกับจิตสำนึกของพวกเขากระบวนการนี้ เกิดขึ้นตามกฎจักรวาลที่เรียกว่ากฎแห่งการสั่นสะเทือน LawOfVibration พลังงานของแต่ละดวงจิตจะถูกส่งไปยังมิติที่เหมาะสมกับการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณดวงนั้นๆ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ จึงโอกาสสุดท้ายในการตื่นรู้บางดวงจิตอาจได้รับโอกาสสุดท้ายผ่านการเผชิญหน้ากับประสบการณ์ที่รุนแรงหรือเร่งเร้าให้เกิดกระบวนการตื่นรู้ เช่นวิกฤตการณ์ชีวิต หรือการสูญเสียครั้งใหญ่หากพวกเขาเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง และปรับตัวให้เข้ากับพลังงานใหม่จิตวิญญาณนั้น จะได้รับโอกาสในการอยู่ต่อ และเปลี่ยนผ่านไปสู่ 5D เธอที่รักทั้งหลายจิตวิญญาณที่ไม่สามารถยกระดับจิตสำนึกขึ้น 5D จะประสบกับผลกระทบ ในรู้สึกไม่มั่นคงอ่อนล้า หรือมีปัญหาทางร่างกาย เพราะไม่สามารถปรับตัวเข้ากับพลังงานสูงได้ ต้องเวียนว่ายในวงจรของ สาม ดี หรือ สี่ ดี ต่อไป และอาจต้องไปเกิดใหม่ในดาวเคราะห์อื่นที่เหมาะสมกับการสั่นสะเทือนของพวกเขา ซึ่งการถูกส่งไปเกิดใหม่ในระบบดาวอื่นหมายถึงต้องทิ้งร่างกายนี้ก่อน หมายความว่าดวงจิตจะต้องละทิ้งร่างกายเปลือกภาชนะเดิม หรือผ่านกระบวนการทิ้งร่างทางกายภาพก่อนที่ดวงจิตจะถูกส่งไปยังดาวเคราะห์ หรือมิติที่สอดคล้องกับระดับจิตสำนึกของจิตวิญญาณดวงนั้น